จริงมาเล่นแข่งกับเพื่อนได้แต่ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนแบบว่าออนไลน์อย่างเงี้ยหมายถึงว่า add เพื่อนในเกมนี้มันเกมใน Steam วี อาร์ นะแล้วก็ใช้ต่อกับ Oculus Quest ในการเล่นผ่านผ่านตัวตัว Steam วี อาร์ นะ ต้องอาศัยการ setting อย่างสูง นิดหน่อย เอ้า ทำไมมันเร็วจัง อ๋อเพราะมันด่านหลังๆ สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ เนี่ย ฝึกมือ มันสีเหมือนกันเลย จริงมันเดินไปได้รอบเยอะอยู่นะแต่ว่า ไม่กล้าเดินเยอะ เดี๋ยวหลุด หลุดเฟรมที่ ตั้งไว้เพราะว่ามองไม่เห็นข้างนอก ไปสิ มัน ปกติมันไม่ต่อ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวเราจากเกมนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นไอ้นี่ไอ้ ยิงปืนวีเชฟอะไรก็ว่าไป ออนไลน์เปลี่ยน เอาชนตัวเอง ทำไมมันได้เท่าเดียวสวัสดีเพื่อนด้วยนะครับ ชนจะได้ ไม่ไม่ไม่ได้สามดาวสามดาว กุยกุย ชนอะไร แย่ง เฮ้ย อ๋อชนไปปลาหมึกไอ้ที่ ลอยขึ้นมานี่ไง มองไม่เห็น แย่ แล้ว เงา เงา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  ไปสิ ว่ามันต้องรีเพย์รีพายรี